ถ้านักกอล์ฟซีเนียร์หรือท่านที่สปีดไม่สูงที่กำลังมองหาตัวช่วยให้ตีง่ายสบายมือ แต่ลูกพุ่งไกลเหมือนวัยหนุ่ม ต้องหยุดดูตัวนี้ครับ นี่คือ Yonex Royal E-Zone รุ่นท็อปสุดปี 2023 ราชันแห่งไม้กอล์ฟพรีเมียมจากญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มระยะให้ท่านโดยเฉพาะ ความลับอยู่ที่ก้าน RX06 RE ที่ใช้เทคโนโลยี 2G NAMD Flex Force คาร์บอนเกรดพิเศษที่ให้ความยืดหยุ่นสูงมาก ช่วยดีดกลับในจังหวะปะทะลูกอย่างรุนแรง เพิ่มสปีดหัวไม้ให้อัตโนมัติ แม้ท่านจะสวิงด้วยจังหวะนุ่มนวล ผสานกับหน้าไม้ Mighty Maraging ที่แข็งแกร่งแต่บางเฉียบ และเอกลักษณ์เฉพาะของ Yonex คือ Slanted Grooves หรือร่องหน้าไม้แบบเฉียง ที่ช่วยลดสปินข้างทำให้ลูกพุ่งตรงแม่นยำไม่เลี้ยวหนีแฟร์เวย์ ตัวนี้มาในสเปค Loft 22 องศาหรือ U4 ก้าน Flex R น้ำหนักเบาหวิว ให้ฟีลลิ่งการตีที่นุ่มนวลชวนฝัน เสียงใส กังวาน และงานประกอบระดับ Masterpiece ที่ถือแล้วดูภูมิฐานสุดๆ นี่คือไม้ที่จะเข้ามาปิดช่องว่างระยะไกลของท่าน ให้ขึ้นกรีนได้ง่ายๆ เหมือนตีเหล็กสั้นครับ ของดีปีใหม่ๆ สภาพกริปแบบนี้หายากมากครับ ใครอยากได้อาวุธคู่ใจที่จะทำให้เพื่อนร่วมก๊วนต้องทึ่งในระยะทาง สนใจสั่งซื้อหรือปรึกษาเพิ่มเติม ดูรายละเอียดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด 3 ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ